มากันที่ข่าวนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ล่าสุดก็ทางเดอะริงเนี่ยได้รวบรวม ประเทศที่มีเแชมป์โลกมากที่สุดณเวลานี้ก็มาลองดูกันนะครับว่าประเทศ ใดณปัจจุบันมีแชมป์โลกมากที่สุดแล้วมีประเทศใดบ้างที่ยังมีแชมป์โลกณขนาดนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็อันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มีแชมป์โลกอยู่ที่ ยี่สิบ คนเลยนะรั้งอยู่ที่อันดับหนึ่งส่วนอันดับสองนี่ก็คือประเทศเม็กซิโกเนาะมีอยู่หกคนด้วยกันอันดับสามประเทศปอร์โตริโกมีอยู่สี่คนด้วยกันส่วนอันดับสี่นี่ก็เป็นอันดับสี่ร่วมนะมีสองประเทศ ก็คือญี่ปุ่นกับรัสเซียมีอย่างมีประเทศละสามคน ส่วนอันดับห้าก็เป็นอันดับอันดับห้าร่วมนะก็ ฟิลิปปินส์กับทางด้านประเทศอังกฤษเนี่ยมีประเทศละสองคนด้วยกัน ส่วนอันดับหกก็เป็นอันดับหกร่วมนะก็มีประเทศละหนึ่งคนดังนี้นะครับก็คือประเทศอาร์เจนตินาออสเตรเลียคิวบาโดมินิกันเยอรมนีคาซัคสถานแอฟริกาใต้สวีเดนไทย
ไม่ไม่ได้ตั้งตั้งตั้งอ่ะ
ยูเครนแล้วก็เวเนซุเอลาประเทศเหล่านี้ก็มีประเทศ ละหนึ่งคนสรุปว่าประเทศไทยนี่ก็อยู่อันดับหกร่วมนะเออปัจจุบันก็อันดับหนึ่งเลยก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาก็อย่างว่าและเขาก็เป็น
อุ้ยไม่มาห้องเหรอ ไม่ มันห้องไปใหญ่
ต้นกำเนิดเมืองมวยอยู่แล้วเนาะรั้งอยู่ที่อันดับหนึ่งแล้วก็
เอามานะ
ทิ้งห่างคู่แข่งอันดับสองนี่แบบไม่เห็นฝุ่นกันเลยทีเดียวถึงยี่สิบคน
มานะ
อันดับสองเม็กซิโกหกคนอันดับสามปอร์โตริโกสี่คนอันดับสี่
ไม่นะไม่ด้วย
มีสองประเทศก็คือญี่ปุ่นกับรัสเซียประเทศละสามคน
อะไร เอ๋อมันคุยกันอะไรอ่ะ
อันดับ ห้าอันดับห้าร่วมก็มีฟิลิปปินส์กับทาง
มานะ ปีไปด้วย
ทางด้านประเทศอังกฤษมีประเทศละสองคนแล้วก็
ไม่ ให้ใจนะ
อันดับ
ทำไมไม่
หกร่วมก็มีหลายประเทศนะก็
ปัง
มีประเทศละหนึ่งคนก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบประเทศด้วยกันก็มีประเทศละ
เปิด เนี่ย ปัง ตาย
ละหนึ่งคนหนึ่งในนั้นก็คือมีประเทศไทย อยู่ด้วยครับ
ไม่ต้อง